สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิว บ่อ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเอาเป็น ปะเอาไว้ปลูกผัก นะครับ มะเขือเทศ พริก แล้วก็มะเขือนะครับ ตรงนี้ก็จะทำเป็นคลองไส้ไก่นะครับ วันนี้ก็จะเอาไว้ปลูกพริกปลูกมะเขือ ส่วนบ่อใหญ่นี้ก็จะเอาไว้เลี้ยงกุ้งฝอย แล้วก็ หอยเชอรี่ หอยปัง หอยขม หอยจูบนะครับ ตอนนี้ตากำลังขุด อยู่นะครับ ตอนนี้ตากำลังขุดคลองไส้ไก่อยู่นะครับ เก็บเก็บกักน้ำนะครับ ตา นี่ครับ อันนี้เป็นบ่อหอย เชอรี่ นะครับ
ไปตรงบ่อสามบ่อแล้วก็กลับมาถ่ายฝั่งนี้
ตรงนี้ ก็เป็นหอยเชอรี่ นะครับ มีหอยขม แล้วก็หอยปังนะครับ บ่อนี้ก็ออกไข่แล้วนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องทางใน YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ